รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางยังอยู่ในบรรยากาศของวันพ่อแห่งชาติ วันนี้เราเรียนถามท่านววชิรเมธี ในเรื่องของบทบาทของพ่อ ที่ท่านอยากให้พ่อไทย ทำให้กับลูก ท่านอาจารย์ววชิรเมธีเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเร็วๆนี้ชื่อ เมล็ดพันธุ์แห่งความสุข เราจึงได้เรียนถามท่านวถึงเรื่องของ สิ่งที่พ่อแม่จะสามารถจะทำได้ เพื่อจะเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขให้กับจิตใจของลูกๆ
ถ้าพ่อแม่อยากให้ลูกๆมีความสุข ก็อยากจะบอกว่าหนึ่ง มีความสุขให้ลูกดู และเป็นครูให้ลูกเห็น ถ้าเราเอาแต่พร่ำสอนแต่พ่อแม่ก็ยังทุกข์อยู่ยังปากจัดอยู่ยังปากคอร่อร้ายอยู่ยังหงุดหงิดฉุนเฉียวโกรธเกรี้ยวให้ลูกดูถ้าทำอย่างนี้ไม่มีทางที่คำสอนจะมีประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นคนใจเย็นพ่อแม่ใจเย็นให้ลูกดูถ้าพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นคนใจบุญใจบุญให้ลูกดูถ้าพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นคนใจกว้างไม่อิจฉาตาร้อนใครๆพ่อแม่ต้องทำให้เขาดูโบราณท่านสอนว่า หนึ่งการกระทำมีค่ายิ่งกว่าพันคำสอน หรือตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกเติบโตมาเป็นอย่างไรทำให้เขาดูบางครั้งไม่ต้องพูดบางครั้งไม่ต้องสอน แต่พ่อแม่นั้นจะเป็นดังหนึ่งโทรทัศน์วงจรปิดที่ถ่ายทอดสดชีวิต กิจกรรม ปฏิปทาสิ่งดีๆให้ลูกเห็นตลอดเวลาถ้าเราทำให้เขาดูนะเป็นอยู่ให้เขาเห็นเย็นให้เขาสัมผัสปฏิบัติให้เป็นแรงบันดาลใจต่อให้ไม่ต้องพูดพร่ำอะไรเลยเดี๋ยวเขาก็ดีตามนั้นเพราะอะไรเพราะว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าพันคำสอนนั่นเอง
วันพ่อแห่งชาติปีนี้คนไทยร่วมใจกันทำกิจกรรมที่น่าจะนำความสุขมาให้กับ ทุกๆคนทุกๆจิตใจ คนทุกๆวัยที่เป็นคนไทยมากทีเดียว คุณพ่ออยู่ในบ้าน ตระหนักรู้จากที่ได้ฟังจากท่านววชิรเมธีไปว่า ความสุขที่จะเกิดขึ้นในใจของลูก เริ่มต้นจากสุขที่เกิดขึ้นจากใจของพ่อและแม่มาก่อน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง